โอ้ยยังไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วกึกเขาให้มาแล้ว มาแล้ว กึกเขาให้มาแล้วอ่ะ โอ้โหมังกรขาวดอกนี้กึกเขาให้พันแปดโอ้โห เกี่ยวเลยนะฮะเกี่ยวเลย ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มัน กราบสวัสดีสวัสดีนะวันนี้ก็พบกับเกมมาจองนะฮะนะสำหรับมาจองอ่าที่กำลังเล่นนะเป็นมาจองหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็พบทุนไปที่ห้าร้อยบาทนะวันนี้อ่ามีอะไรจะมาบอกนะฮะแม่งเอ้ย มาเมื่อคืนนะมีอ่า น้องๆมาบอกนะเออ เอฟ ซี มาบอกนะแม่งมันแตกมันแม่งเอ้ยมันแตกนะฮะ เออบอกว่าไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่านะแม่งเอ้ยถอนเอาถอนเอานะแต่ละคนแม่งมาเม้นมาอย่างเยอะเลยนะฮะ แม่งเกมนี้มาเกมนี้มานะมาดูว่ามันจะมาจริงหรือเปล่ามันจะบั๊กจริงหรือเปล่านะเรามาลองดูกันเลยนะขอเริ่มในเบ็ดสิบบาทเลยนะสำหรับทุนห้าร้อยของเรานะมาจัดไปฮะ อ่ามาเออโอ้ยเอ้ยแม่งไม่บั๊กแล้วแหละอย่างเงี้ย <coughs> เออ <coughs> มาดิ อือสวยงามฮะ มากึ่งหน่อยเออมา แม่งมันจะบั๊กจริงหรือเปล่านะสำหรับมาจองหนึ่งนะแม่งโอ้โห มาถึงก็สองร้อยกว่าแล้วนะยัดขี้ มาดิทุนสิบบาทนะเออเบ็ดสิบบาทนะนะแตกมาแล้วนะรางวัลก้อนโตนะเออยังไม่แตกโหดๆนะ เฮ้ยมาแล้วต่อแล้วนะโอ้โหแม่งมาแบบนี้สวยงามดีฮะบอกไว้เลยนะเกมมาจองเวสองเนี่ยเอ้ยมามาจองเวหนึ่งนะแม่งแตกแตก แตกนอกนี่โคตรโหดเลยนะบอกไว้เลยนะ กึกเข้าให้เออสามร้อยสามสิบห้าบาทโอเคแจ๋วเลย มาแบบนี้สิวะ มาโอ้โห ขึ้นหลักพันแล้วว่าทุนห้าร้อยนะแม่งมันจะ จริงๆหรือเปล่าวะ เออมา เออบอกไว้เลยนะ ต้องเล่นในเบ็ดสิบบาทนะบอกไว้นะเบ็ดอื่นนี่มันไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ไม่แน่ใจนะแต่บอกไว้เลยนะในเบ็ดสิบบาทนี่คือ เห็นน้องๆ เอฟ ซี เขาบอกมานะฮะ โอ้โห กึกกึกกึกแม่งเอ้ยมาดีเบ็ดสิบบาทเท่านั้นนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะให้เราหรือเปล่านะเฮ้ยมังกรมังกรเขียวมาสองร้อยสี่สิบต่อด้วยไอ้แดงแล้วไอ้แดงดอกนี้รู้เรื่องนะสองร้อยเจ็ดสิบมา มากึก <coughs> เมื่อคืนหนักไปหน่อยฮะมา ไอ้ กึก มาโอ้โหมังกรเขียวสวยงามมังกรเขียวฮะมาไอ้แดงนี่ว่าไอ้แดงขอไอ้แดงหน่อยไอ้แดงหน่อยโอ้โหแม่ง ทุกเม็ดอะบอกเลยนะโอ้โหกำไรทุกเม็ดอะบอกเลย แม่งใครมาเล่นนะ ช่วงนี้นะมาเลยฮะ โอ้โหเว็บนี้แม่งเอ้ย เอาเรื่องว่ะ แจกทุกเม็ดฮะ แม่งมันบั๊กหรือเปล่านะ ใครทานก็ โอ้โห สองพันสี่ยัดกี้ คืนปุยปุย สองพันสี่ฮะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย สองพันสี่ โอ้โห มาดิ โอ้โห เฮีย ทุกเม็ดอะ บอกไว้เลย กึก โอ้โห เอ้ย กึก สวยงาม โอ้โห ไอแดงอีกแล้ว สองพันสี่ ไอ้เหี้ยแม่งบักหรือเปล่าวะ โอ้โห แบบนี้ก็เจ๊งดิวะเว็บ ไอ้เหี้ยมันยังไม่รู้ตัวนะ เออ ใครทานก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะ แนะนำนะ เบ็ดสิบบาทนะ เออ เพราะเฮียลอง ลองมาหลายเบ็ดละ เบ็ดยี่สิบ เบ็ดห้าบาทไม่แตกนะ เฮ้ย มันบักเบ็ดสิบบาทนี่ว่า มากึกดีฮะ มา กักดิ โอ้โห ไอแดง สวยงาม มาดิ โอ้โห จึ๊กจึ๊ก อื้อหือ โอ้โห แบบนี้หวานเจี๊ยบดิสิวะ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ มา เรื่อยๆฮะ ค่อยๆตอดไป ตอดไปฮะ มาดีทุนห้าร้อยของกู โอ้โห ไอแดงอีกแล้ว แม่งไอแดงบักว่ะ โอ้โห ไอแดงบักฮะ วันนี้นะ บอกเลย โอ้โห เหี้ย ไอตัวแพงบักนะ แม่ง เฮ้ย ว่าต้อง พี จี ต้องปรับปรุงครั้งใหญ่แล้วแหละ เหี้ย เกมมาจองนะ เกมอื่นไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะ มาจองหนึ่งนี่แหละแม่งแตกโหดนะฮะ โอ้โห อันนี้ขนาดยังไม่ได้เข้า โอ้โห ไอแดงอีกแล้ว ดูดิ โอ้โห เกินไป ไอแดง ยังไงวะ ไอแดง <laughs> โอ้โห super mega นะ เฮ้ย ซูเปอร์นะ หนึ่งพันนะฮะ โอ้โห มาขนาดนี้ก็เกินไป กึก อื้อหือ มาดิ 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 โอ้โห ไอแดงอีกแล้วดูดิ แม่งคูณห้าแล้วนะ เออ โอ้โห ทุกเม็ดอะ เหี้ย เฮ้ย แบบนี้ก็ เอาวะ ยาวๆดีวะ ยาวๆดีวะ แบบนี้ เหี้ย นานๆเจอทีนะฮะ มันบั๊กนะ นานๆเจอทีนะ โอ้โห ไอแดงอีกแล้ว ไอแดงมันคือนักสู้ <laughs> สวยงามอะ มาดี เออ ให้มันได้แบบนี้สิวะ ไอแดง โอ้โห ไอแดงทุกเม็ดเลยนะ บอกเลยนะ โอ้โห หลักพันนะ ทุกเม็ดเลย โอ้ย และลงดีจัดนะ แม่งมันบั๊กนะฮะ บอกไว้เลย ใครเห็นคลิปเฮียนะ เราสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะฮะ เผื่อมันยัง มันยัง อ่า มันยังบั๊กอยู่นะ เออ ใครเล่นทันก็โชคดีไปอ่ะ เออ รวยอ่ะ บอกเลย อื้อหือ ใครเล่นไม่ทันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ แม่งบั๊กขนาดนี้ มา เฮ้ย เดี๋ยวจะรีบลงคลิปเลยนะฮะ เดี๋ยวจะรีบลงคลิปเลยนะ จะ จะแจ้งในกลุ่มเลยนะฮะ มาดู กึก อื้อหือ กึกโอ้โหไอ้เขียว โอ้ยไอ้เหี้ยเขียว มาดิ ไอ้เหี้ยไอ้แดงไอ้เขียวมาแล้วนะไอ้แดงไอ้เขียวนะอ่าเหลือแต่ไอ้ขาวนะยังไม่มานะเหลือไอ้ขาวมากึก นะไอ้เขียวมานะไอ้เขียว ยังน้อยว่ะ อือหือ เฮ้ยไอ้ขาวขาวมาขาวมาโอ้ขาวมาเก้าร้อยบาทโอเค เฮ้ยมาครบเครื่องเลยนะบอกไว้เลยนะตัวแพงนะ เออ ครบเครื่องเลยนะ โอ้โห ยัดขี้เอ้ยต้องจัดแล้วแหละ เออ มา กึก เฮ้ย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 มาจึ๊ก ไอ้แดงไอ้แดง ไอ้แดงเออไอ้แดงโอ้ไอ้ขาวไอ้แดงนะเมื่อกี้นะ จัดไปฮะกึกโอ้โหไอ้เขียว มังกรเขียวนะ สุดจัดนะฮะสุดจัดนะบอกไว้เลยนะเดี๋ยวจะรีบทำคลิปนะฮะขอได้ขอสองหมื่นเถอะนะพอพอสองหมื่นพอเลยไปทำคลิปลงนะใครที่ทานเข้ามาบักก็โชคดีไปนะเออ ใครที่ทานบักก็โชคดีไปนะใครไม่ทานก็เสียใจด้วยนะโอ้โหด้วยเขียวดอกนี้ฮะต่อด้วยแดงนะต่อด้วยแดงนะไอ้แดงโอ้โหสวยงาม สวยงาม สุดจัดนะสุดจัดนะแม่งเอ้ยไอ้บักบักว่ะโอ้โห อุ้ยบัก บักไอ้เหี้ย มา <coughs> แนะนำนะให้เล่นเบสสิบบาทนะฮะ เพราะว่าลองมาเมื่อกี้ละหลายรอบละ แม่งมาบักเบสสิบบาทจริงๆว่ะ เออกึก ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะ กึกโอ้โหไอ้ไอ้เขียว กึกกึกเข้าให้โอ้ยมาขอขอขอ free game free game free game ไม่มาวะขอหนึ่งตัวไม่เป็นไรอะ แค่ดอกก็เหลือเฟือนะโอ้โหพันสามพันสามนะเล่น bet สิบบาทเองนะโอ้โห เย็ดขี้เอ้ย bet สิบบาท bug นะฮะวันนี้นะกึกโอ้โหนานๆทีนะ เออ หนึ่งในล้านนะฮะบอกไว้เลยนะจะ bug อย่างนี้นะหนึ่งในล้านนะมัน bug นะฮะโอ้โหแม่งหนึ่งในล้านนะโอ้โหมังกรเขียวเฮ้ยมังกรขาวนะ โอ้โหอารมณ์ดีจัดนะโอ้ย มามามาขออีกนะ มา กึก เฮ้ย มันไม่ได้บั๊กทุกเว็บนะบอกเลยนะ เพราะสำหรับอ่าเว็บที่เฮียเล่นนะก็ ใต้คลิปเลยนะฮะบอกไว้เลยนะใต้คลิปเลยเดี๋ยวจะอ่าลงลงลิงก์ไว้ให้นะใต้คลิปนะ โอ้โห เดี๋ยวต้องไปอวดแล้วแหละต้องไปอวดในกลุ่มแล้วแหละมาแบบนี้กึกเข้าให้เออแตกดีขนาดนี้เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย มากึกเข้าให้เออ เออกึกเข้าให้ อื้อหือสวยงามพระรามแปด ขอขอขอเข้า free game ก่อนนะ ยังไม่เข้า free game เลย จะดูว่าอยากจะดูว่า free game เวลาเข้ามันจะ bug ให้เราหรือเปล่า โอ้โหไอแดงอีกแล้วอ่ะ โอ้โหเต็มกราฟนะ โอ้โหไอแดงเต็มกราฟอ่ะ โอ้โหแม่งเอ้ยจะ bug อะไรขนาดนี้ เกินไป นะ มามามาขอสักสามหมื่นดิเฮีย มาดี เฮีย กึกก็ให้มา ประมาณสักสามหมื่นดีกว่า ถ้าเยอะกว่านี้เดี๋ยวอาจจะถอนไม่ได้นะบอกไว้เลยนะเพราะเดี๋ยว อ่าเจ้าของค่ายอาจจะรู้ตัวนะฮะ ประมาณสักสองสามหมื่นพอละ กึกโอ้โห พันห้า เอาเป็นแสนนี่ว่าไม่น่าได้ว่ะ ไม่น่าถอนได้ว่ะ ดูทรงละ เพราะว่ามันบั๊กอะเออ เล่นยังไงก็แตกอะมันยังไม่รู้ไง ตอนนี้เจ้าของมันยังไม่รู้ไง ขอ เดี๋ยวขอสักสามหมื่นขออนุญาตไปถอนแล้วนะ เออ พอกัน เอาแบบเอาเราเราแบบเนียนๆไว้ เนียนๆเข้าไว้ เนียนๆเข้าไว้ดิ เออถ้าแบบว่าฝากมาห้าร้อยถอนแสนเนี่ยมันก็เกินไปนะ เออ ประมาณสักสองสามหมื่นนะโอเค balance กันหน่อย balance balance อยู่แต่ถ้าถอนแสนสองแสนเนี่ยโอ้โห ตรวจสอบยับอะบอกเลย ว่า น่าจะ จับจุด bug เกมได้อะเออเกม bug ได้อะ อาจจะไม่ให้ถอนนะบอกไว้เลยนะ อย่าหาทำนะสองสามแสนนะอย่าหาทำนะกำไรหมื่นสองหมื่นพอหมื่นสองหมื่นพอ กึกเข้าให้ฮะอือหือมา จึกเข้าให้ฮะมา มามาไอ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  โอ้โหมาเฮ้ยไอเขียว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 ไปไหนเอ้ย ไอเขียวเอ้ย เขียวเขียวไม่มาว่ะ อืมเขียวไม่มาฮะ มาดีมาสักสามหมื่นดิสามหมื่นพอสามหมื่นเฮียเลิกเลยนะขอไปถอนก่อนนะ มันน่าจะถอนได้อ่ะเพราะว่า balance กันอยู่นะ เออห้าร้อยถอนสองสามหมื่นก็โอเคอยู่อุ้ยไอ้แดงอุ้ย เกินปุยมุ้ยมาดี ก็ มาจัดไปฮะ อุ้ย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 ขอเหอะขอเหอะมาดิมาดิมาดิ ขอมาสักหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว กึก หนึ่งตัวหนึ่งตัว อื้อหือ หลอกเยก็จากไปนะเกินไป โอ้โหมาจนได้อะ <coughs> โอเค รู้เรื่อง มาดูว่าแตก มาดูว่านายมันจะแจกหรือเปล่ามันจะบั๊กหรือเปล่านะ อื้อหือ โอ้โห เกลือว่ะ มา หนึ่ง หนึ่งดอกไปละ ซื่อเบง แหลงเบง จัดไป ยังไง บอกไว้เลยนะ สำหรับใครที่อยากเล่นค่ายที่ อ่ะ เฮียกำลังเล่นตอนนี้นะ ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะฮะ มาดีครับนะ คือก็ให้ อื้อหือ เหลียงเบ้ง จัดมาฮะ คือก็ให้ โอ้โห เฮียเอ้ย แม่งเกินไปว่ะ เกินไปจริงๆนะ เออ เฮีย แต่นอกยังโหดกว่า หลักพันน่ะ บอกไว้เลย แม่งนี่ให้กูสามร้อยเองเหรอวะ เออ เกินไปฮะ คือบั๊กแค่นอกนะฮะ บอกไว้เลยนะ บั๊กแค่นอกนะ นายไม่บั๊กนะฮะ มาขอ ขอนอกอีกนะ ขอนอกอีกนิดนึง เออ ดูดิ <coughs> ขอนอก ขอนอก ไอ้เหี้ย ทุกเม็ดอะ บอกไว้เลย ต่อแล้วนะ ดูดิ ต่อละ ขีดต่อละ กึก โอ้โห สวยงาม ขีดต่ออีกละ กึก โอ้โห สวยงาม อะไรวะ สองร้อยสี่สิบ โอ้โห ใจ กู ไอ้เหี้ยหลายละ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันจับได้แล้ว ฮัลโหล เฮ้ย หมุน หมุนยาวเลย เรียบร้อยฮะ แม่งน่าจะปรับปรุงอยู่นะฮะ โอ้โห โอ้ย ยังไงมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว กึกเขาให้ มาแล้ว มาแล้ว กึกเขาให้ มาแล้วอ่ะ โอ้โห มังกรขาวดอกนี้ กึกเขาให้พันแปด โอ้โห เกี่ยวเลยนะฮะ เกี่ยวเลย ไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 มันหน่วงๆนะฮะ เหมือนมัน ยังไงวะ ว่าเหมือนมันจะรู้ตัวแล้วว่า เฮ้ย มันกำลังแก้ไขข้อมูลมันหรือเปล่าวะ <laughs> มากึกเขาให้ มา ยังต่อนะ โอเค โอเค จบตานี้พอนะ เลิกนะฮะ เหมือนมันรู้ตัวว่ะ เดี๋ยว สำหรับใครที่ อ่า ทานบั๊กนะ ก็ดีใจด้วยนะฮะ มา สองพัน นะฮะ ดอกนี้นะ รู้เรื่องฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ขอกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องนี้ด้วยนะฮะ อ่า วันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะฮะ กราบสวัสดีครับ